อ่ะโปถามอีกเรื่องหนึ่งไอ้ที่เราไปสร้างมูลค่าทางสื่อได้ร้อยหกสิบล้านเออมันเป็นยังไง
ครับ ครับ ก็คือคือจริงๆก็มีทั้งโปและพี่ไมค์
เออ
ก็สร้างมูลค่าสื่อให้กับ Dior ก็จริงคือจริง คือคือโปดีใจมากที่ได้ได้ร่วมกันกับ Dior แล้วก็แบบมันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาคือจริงๆก็ต้องขอบคุณแบบพลังของแฟนๆทั่วโลกที่แบบว่า เขาเขา push เขาเขา push เขาแท็กนู่นนี่นั่นให้กับ Dior ในใน Instagram ในในหลายๆช่องทางเนี้ยมันทำให้แบบว่า ทาง Dior เขาก็ประทับใจนะเขาแบบเขารู้สึกว่าเออมัน
เออ
เขาเรียกว่า it's Thai time
อืม
มันคือช่วงเวลาของเมืองไทยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออประเทศไทยคือได้รู้จักไปทั่วโลกแล้วอะไรเงี้ย
เห็นเขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้นจากเดิมแปดเท่า
ก็ดีใจ เหรอครับ
เออ
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้โปรู้สึกไงบ้างที่แบบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คน ชาวต่างชาติอะมาโฟกัสที่แบบนักแสดงไทยมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม คือ
อุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทย
คือโปว่าชาติไทยหรือคนไทยอ่ะเป็นชาติหรือกลุ่มคนที่ตั้งใจไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม
แล้วก็ พวกเขาก็ มีอะไรดีๆในตัวเยอะซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีพื้นที่หรือช่องทางให้พวกเขาได้ได้แสดงออกอ่ะ แล้วบวกกับแบบตอนนี้ทั่วโลกเขาก็แบบให้การยอมรับมากขึ้นคือโปว่ามันก็เป็นอะไรดีๆนะ
อืม
เพราะว่าก็ก็อยากให้คนได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น
อ่ะงั้น
มันมันมันเพิ่มมูลค่าเรียกว่าต่อยอดเรื่องงานเราด้วย
ใช่
ค่าตัวค่าตัวด้วยไหม
ก็หลายๆทางหลายๆทางครับผม
มันก็มีข่าวว่าเออ อัพขึ้นจากเดิม
หรอ อะไร
อัพไป
อะไรขนาดนั้นไม่ก็ตามก็ก็ตามความเหมาะสมของ
อัพสั่งงาน
ของทั้งโปรแล้วก็ทีมอืม
งาน อืม
เรียกว่ามันก็เป็นไปตามมูลค่า
ใช่เป็นเป็นไปตามระยะเวลาความเหมาะสม
อืม
ครับ
แสดงว่ามีขึ้นจากเดิมนิดนึง
ไม่แน่ใจแล้วนะ
เรียกว่าเหมาะสมกับงานกับตัวเองเออ
ใช่ใช่ เพราะทุกงานคือเราก็ทุ่มเท แล้วคือทุกงานที่เราทำคือก็อย่างที่บอกว่าแบบโบเหมาะอะไรกับเพเช่คือโปโบว่าโปเป็นคนช่างเลือกอะแล้วเป็นคนเลือกในรอเวลา ในสิ่งที่ใช่เสมอ โบรู้สึกว่าอันนี้มัน แล้วณวันนี้คือการได้ร่วมงานกับ Dior หรือเพเช่มันก็อย่างที่บอกไว้ว่ามันคือบทพิสูจน์ที่แบบ คือคือการรอนี้มันคุ้มค่าและมันทรงพลังมากจริงๆ
จะถามว่าการเลือกรับงานของอาโปคือยังเป็นยังไงบ้างตอนนี้
คือโปจะเลือกแต่งานที่เรารู้สึกว่าเราได้เติบโตไปพร้อมกัน มันไม่ใช่ว่า ฉันทำงานให้เธอและเธอทำงานให้ฉันเปล่าเราต้องเดินไปด้วยกันแล้วก็มันต้องแบบให้อะไรกับใครได้บ้าง
ว่างานติดต่อมาเยอะแต่ไม่มีคิวให้เลย
ก็ก็คือทางโปรและทีมก็เลือกก็พยายามเลือกงานที่เหมาะสมและเราแล้วแล้วเรารู้สึกว่า เราเดินไปด้วยกันได้
ปฏิเสธไปเยอะไหมโป ที่ผ่านมา
ก็
ที่มันรับไม่ได้จริงคิวมันไม่ได้เลยอ่ะ
แต่แต่แต่ต้องบอกว่าคิวมันไม่ได้จริงๆนะ
เออ
อืมเพราะว่าแบบคือเราอยู่ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศอะไรเงี้ยแบบสับไปสับมาอย่างเงี้ยอืม
จริงๆโปเสียดายไหมเพราะหายไปเยอะเหมือนกันนะ
ก็มีบ้างนะแต่ว่าไม่เป็นไรเชื่อว่าเมื่อเวลาที่เหมาะสมเราจะได้มาเจอกัน
เพราะว่างานไปเยอะเหมือนกัน
เออ
แผนเยอะเหมือนกัน ก็ ยังรับอยู่นะครับผม
เออขออนุญาตถามเวลาแบบว่าเราเลือกงานเงี้ยอำนาจการตัดสินใจคือเป็นเราไหมหรือว่าช่วยช่วยกันดู
ช่วยๆกันทั้งโปรและค่าย เพราะว่ามันเหมือนแบบณวันนี้เราเราก็โตมากแล้วแหละ ถ้าคือทุกๆ move ที่เราเดินทุกทางที่เราไปอ่ะมันต้องรู้สึกว่า เราจะไม่เสียดายกับทางที่เราไปอย่างเงี้ย
รับแล้วต้องคุมทุกอย่าง เขาและเรา
คุ้มคุ้มในแง่ของของทางใจมากกว่าว่าเออเราครั้งหนึ่งเราได้เคยทำงานอย่างเช่นหนังเรื่องแมนสวง มันแบบ คือมันคุ้มในคุณค่าทางใจอ่ะคือแบบทุ่มเทเวลาไปเยอะมากนะแล้วแบบเหนื่อยมากแต่ว่าแบบ มันคุ้มค่าอะไรเงี้ย
แล้วมันเคยมีเหตุการณ์ไหมโปที่แบบ เขา เสนอผ่านค่ายมาแต่เราแบบไม่ไม่อยากไม่อยากรับอะไรเงี้ย มีไหม
ก็
ความเห็นไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
ก็ ก็อาจจะมีบ้าง
ก็ต้องมาคุยกันมากกว่า
ใช่คือคือคือมันต้องมาคุยกันคือ ในในในบางงานเขาก็ไม่ได้มาคุยกับเราแล้วเขาก็หายไปเลยอะไรเงี้ยคือโปบอกว่ามาคุยกันนะคะ จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะจ๊ะ
เออ
<laughs>
เรื่องของค่าตัวบอกว่าโกยแบบเป็น
เป็นร้อยล้านแล้วปีนี้
เกินร้อยล้านทั้งคู่เลยเรา
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ารักเขาเขาของตัวกัน
อ่ะเพราะความฮอตฮอตมากไง
อ๋อก็ ก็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 เป็นผลพลอยได้เป็นผลพลอยได้เพราะว่าสิ่งอื่นมันคือแบบในแง่ของการทำงานอ่ะ เราเราเราก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ทำสิ่งต่างๆที่มันไม่เคยทำแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่มันซื้อไม่ได้อย่างเช่นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไป บี โอ เอฟ ซึ่ง ซึ่งมันมันก็เป็นงานที่มันดีมากๆอ่ะแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้เงี้ยแล้วก็ก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งจริง
อืม อืมตอนนี้มือนับเงินไหวไหมคะ
ก็มาช่วยนับไหมฮะ
โปโปรู้สึกว่าตั้งแต่ที่เข้าวงการมาจนถึงวันเนี้ย สุมันสูงสุดสำหรับโปอย่างหรือว่ามันไปได้อีก
เพราะว่าโปยังพร้อมไปต่อ อืม
เรียกว่าเป็นช่วงเวลา
เพราะว่ามันมันเป็นขั้นบันไดอ่ะมันเป็นการเดินทางอ่ะ ใช่เพราะว่าสุดท้าย คือโปว่าโปโปยังมีแรงเหลือเยอะมากอ่ะโปโปโปแค่สามสิบเองอ่ะ
อืม
แล้วโปคิดว่าอันนี้มันมันเหมือนมันเป็นการเริ่มต้น อืม
อืม
คือแบบ ได้เจอคนมากขึ้นได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมากขึ้นคือทุกวันนี้งานที่ทำหรือสิ่งต่างมันรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้ฉันยังไม่เคยทำเลยนี่ในมุมนี้ฉันยังไม่เคยทำเลยนี่มันแปลว่ามันมีอะไรที่ มันพร้อมให้โปได้เรียนรู้เยอะมากเพราะว่ามันทุกทุกวันนี้มันคือการเริ่มต้นที่ได้เรียนรู้สิ่งต่าง
พอสุดท้ายในเรื่องของการวางตัวพอตอนนี้กระแสเราแรงมากฝากไว้ยังไงบ้าง
คือโปก็โปก็มีความเชื่อเดียวว่าสุดท้ายเราเราก็เป็นคนเป็นคนในสาธารณะ งั้น คนที่มาหาเราเขาต้องการได้รับความสุข แล้วเราก็พร้อมที่จะเติมเต็มความสุขให้เขามันเหมือนเป็นการแชร์เป็นการ give and take กันตลอดเวลางั้นทุกครั้งที่เรามาคือเราก็รู้สึกว่าโอเค เราได้แลกพลังงานที่ดีต่อกันคือแต่แต่ก่อนก็ไม่ได้เห็นในมุมนี้แต่ว่าพอพอเหมือนทางทีมเขาเล่าให้ฟังแล้วเราได้มาเรียนรู้แล้วได้มองแววตาของทุกคนที่ได้มาเจอกันเงี้ยหรือทุกงานที่เราทำก็รู้สึกว่า เออมัน มันมีคุณค่าในทุกๆวันจริงๆนะ
วันนี้มันชินแล้วเนาะกับการที่แบบเฮ้ยคนไปแล้วแบบเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายโพสถ่าย
อืม ใช่ อืม ใช่ คือเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเราเราอาจจะ ละเว้นในสิ่งที่เราอยากทำไปแต่มันแต่แต่มันมีสิ่งที่เราได้ทำเพื่อคนอื่นนะเพราะว่ามันยิ่งใหญ่กว่าการทำเพื่อตัวเองก็ดีครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หน่อย